สวัสดีจ้า มื้อนี้มีสังขยาฟักทองมาฝากจ้า เริ่มแรกเราก็จะมาเตรียมฟักทองกันก่อนเลยค่ะ นี่ฟักทองลูกน้อยๆเนาะจ้า เรามาลองใส่ในซึ้งเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าใส่ได้บ่ ใส่ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาฟักทองไปล้างนะคะ ล้างแล้วก็มาปาดตรงหัวฟักทองเนาะจ้ะ ปาดเป็นช่องแบบนี้เนาะค่ะ ปาดทุกหน่วยเลยจ้า แล้วเราก็จะมาเอาในเอาไส้ออกเนาะค่ะ เราจะเอาซ้อนควักเอาในเอาไส้ออก เอาออกให้หมดเลยเด้อจ้า เฮ็ดให้สะอาดเลยค่ะ ควักเอาไส้เอาในออกให้สะอาดแบบนี้ล่ะจ้า เฮ็ดทุกลูกเลยเด้อจ้า แบบเดียวกันนี่ล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาล้างเนาะค่ะ ล้างทำความสะอาด เอาเศษดิน เอาทุกอย่างล้างให้ฟักทองสะอาดเลยค่ะ เราล้างฟักทองให้สะอาดทั้งข้างในข้างนอกแล้วเนาะจ้า แล้วก็มาคว่ำไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำปูนใสกันเลยจ้า พอจะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมน้ำปูนใสเนาะค่ะ เอาฟักทองที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาแช่ไว้ในน้ำปูนใสค่ะ แช่ไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมงเด้อจ้า แช่ฟักทองทิ้งไว้ก่อนเนาะค่ะ ช่วงที่เราแช่ฟักทองนี่ เราก็จะไปเตรียมไข่เลยค่ะ เราจะตอกไข่ใส่ถ้วยไว้เนาะค่ะ ใส่ภาชนะที่เราสิผสมเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย เกลือนิดหน่อยจ้ะ ใบเตยค่ะ ใส่ใบเตยขยำเบาๆเนาะค่ะ ใส่มือได้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าจั่งใดเราก็สิไปต้มอยู่แล้วเนาะค่ะ เราจะเอาไปนึ่งเนาะ เอาใส่มือนี่แหละค่ะ ขยำเบาๆค่ะ ขยำไปเรื่อยๆค่ะ เอาใบเตยนี่แหละค่ะ ขยำ จะมีความหอมของใบเตยไปนำค่ะ ขยำไปเรื่อยๆเลยจ้ะ จนไข่แตกเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ ขยำต่อไปอีกค่ะ ให้เข้ากันจ้า น้ำตาลละลายแล้ว เข้ากันทุกอย่างแล้วเนาะจ้า ทั้งกะทิ ทั้งไข่ ทั้งน้ำตาล เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปกรองไข่ค่ะ กรองเทื่อแรกนี่เอาเศษออกเนาะค่ะ เอาเศษใบเตย เอาเศษไข่ เศษต่างๆ ที่อยู่ในไข่ออกเนาะจ้า ครั้งแรกนี่ก็สิกรองยากนิดนึงค่ะ กรองไข่เนี่ยก็คือมีประโยชน์ก็คือ อันนี้กรองเทื่อที่สองเนาะจ้า ประโยชน์ของการกรองไข่ก็คือเฮ็ดให้ไข่เนียนนำเนาะจ้า เวลาเฮานึ่งออกมาไข่จะเนียนสวยค่ะ ไข่จะบ่มีช่องอากาศเนาะค่ะ นี่ค่ะ กรองครั้งที่สองก็จะง่ายขึ้นค่ะ นี่จะมีกรองครั้งที่สามจ้า เห็นสีไข่เนาะค่ะ สีไข่จะเริ่มเนียนขึ้นแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้า กรองสามเทื่อแล้วค่ะ นี่ไข่เฮาจะเนียนแบบนี้แหละจ้า เฮาก็จะเอาฟักทองที่เฮาแช่น้ำปูนใสแล้วเนาะค่ะ เอาขึ้นมาจากน้ำปูนใส แล้วก็ไปล้างอีกเทื่อนึงจ้า ล้างให้สะอาดเนาะค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็เอามาคว่ำทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยจ้า ทีนี้เฮาตั้งไฟไว้ เอาฟักทองขึ้นไปวางเลยจ้า เอาไข่ที่เฮากรองเรียบร้อยแล้ว เอาไปเทใส่ฟักทองเลยจ้า เทบ่ให้เต็มเด้อจ้า ให้เหลือทิ้งไว้ประมาณครึ่งนิ้วเด้อค่ะ ปิดฝา นึ่งด้วยไฟแรงเด้อจ้า ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเด้อค่ะ เสร็จแล้วจ้า สังขยาฟักทองจ้า เดี๋ยวเฮาสิเอาลงจากซึ้งเนาะจ้า แล้วก็ไปตั้งทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เฮาทิ้งฟักทองไว้ให้เย็นแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาผ่าลองเบิ่งเนาะจ้า ว่าสังขยาของเฮาเป็นแบบใด ขอบคุณทุกๆ การรับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมสังขยาฟักทองนำกันเด้อจ้า นี่จ้า สังขยาฟักทองไข่เนียนๆ เลยจ้า แซ่บๆ ค่ะ